สวัสดีครับ สับครับใส่หม้อครับ เรียบร้อยครับ หา หัวสิงไคครับผมจากสวน บ้านเรานี่ครับบ่ได้ซื้อหรอกครับ มา ตำละเอียดครับผม ใส่เกลือเข้าไปนะครับผม ใส่เกลือใส่บักพริกครับใส่หลายเผ็ดหลายใส่หน่อยก็เผ็ดหน่อยนะครับบักพริกครับใส่เข้าไปครับ แล้วแต่มักครับผมมักเผ็ดใส่หลาย ครับใส่ผงนัวครับของแซ่บครับผงชูรสครับ ใส่เข้าไปครับ เพิ่มความแซ่บเข้าไป ด้วยรสดีอีกครับผม นี่แหละครับใส่เข้าไปครับ ใส่แซ่บๆครับ แบบจำสูตรบ่ได้เลยครับ ตำให้ละเอียดครับผม ตามด้วย กระเทียมครับผมหัวหอมครับใส่เข้าไปครับ เพิ่มรสชาติเนี่ยเครื่องเฮาครับเครื่องอ่อมเฮา นี่แหละครับใส่เข้าไปครับ ตำเข้าไปครับให้ละเอียดครับผม แล้วครับ ตักใส่หม้อตอนแล้วครับบัดนี้ ตักใส่หม้อครับ เรียบร้อยครับคนๆครับผมพูดแล้วครับข้างไฟครับอันนี้ครับ ไฟอ่อนๆรวนให้มัน
มันเป็นลูกเต๋าแล้ว เป็นลูกเต๋าแล้ว
สุกมันหอมแล้วกันครับผม
เราก็สิใส่
ครับเรียบร้อยครับเติมน้ำเข้าไปครับอันนี้ครับ ถ้าสุกแล้วก็เติมน้ำเข้าไปครับ เติมพอประมาณครับเติมหลายสิเป็นต้มครับ ครับใส่ไฟ แรงๆก่อนครับอันนี้ให้มันร้อนครับให้มันเดือด ครับฟดบกๆเลยครับใส่ ใบมะกรูดเข้าไปครับ เพิ่มความหอมเข้าไปครับ ใส่แล้วก็คนครับ รอจะข้าวนะครับ อ๋อ สุดยอดเลยครับ แซ่บครับ สุดท้ายครับ ใบกะเพราครับใส่ลงไปครับ เพิ่มความหอมให้อ่อมครับผม ครับหาฝาหม้อมาปิดไว้จะข้าวครับ ให้ความหอมมันอบในหม้อนะครับ เรียบร้อยครับผม หาถ้วยมาตักก่อนนะครับ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยครับอันนี้ครับ เรียบร้อยครับผม ต่อไปครับ เชิญทุกคนครับ รับประทานครับผม สวัสดีครับ